โอเค แสงจ้ามาเลยครับผม QSY แน่นอน ถ้าเป็นแสงสีขาว นะฮะ ตอนนี้หนึ่งสามกำลังจะผ่านสถานีทับกิจมาแล้ว นะครับกำลังเร่งเครื่องมานะครับนะ ตอนนี้นะครับ ส่วนด่วนพิเศษหนึ่งสี่เนี่ยยังตามเวลาอยู่นะครับ อาจจะเสียเวลาเพิ่มสิบกว่านาทีหรือเปล่าไม่รู้หรืออาจจะแค่ สี่ถึงหก นาที นะครับ รถด่วนพิเศษหนึ่งสี่จะจอดล้อหลีกกับขบวนหนึ่งสามนะครับไม่ได้จอดรับส่งผู้โดยสารนะฮะ หนึ่งสามก็ไม่ได้จอดรับส่งผู้โดยสารนะฮะรถผ่าน นะครับ ถัดไปจะหนึ่งสามคือหนึ่งศูนย์เจ็ดนะครับ นะ ก็จะเป็นเที่ยวแรกของวันนะครับที่จอดชุมแสง โอเคมาแล้วฮะด่วนพิเศษที่หนึ่งสี่เชียงใหม่กรุงเทพ QSY โหระจากน้องใหม่ครับผมนะ เกิดมาทั้งทีฮะต้องใช้ชีวิตให้คุ้ม แล้วเห็นแค่ครั้งเดียวนะครับ ส่วนที่เหลือเนี่ยห้าสองสองหนึ่งถึงห้า สองสามห้าเนี่ยน่าจะมาแล้วนะครับนะโอเค QSY ห้าสองศูนย์ เก้า อ่า ห้าสองศูนย์เก้านะครับอ่า นี่นะฮะหัวจังใหม่ อ่า QSY ห้าสองศูนย์เก้าครับผม ทำรถด่วนพิเศษหนึ่งสี่เชียงใหม่กรุงเทพ รถนอนปรับอากาศชั้นหนึ่งคาดสีเหลือง อ่า โอเค พ่วงมาสิบคันครับผมอ่า อ่า นี่นะครับเสียงรถนอน มีทั้งใหม่และเก่านะครับเนี่ยถ้าเป็นแบบนี้เหมือนเป็นการปรับปรุงใหม่ทั้งหมดทาสีใหม่ทั้งหมด นะครับ อ่า โอเค นี่ก็เป็นขบวนรถด่วนพิเศษที่หนึ่งสี่ นะครับ เชียงใหม่กรุงเทพฮะ จะรอรีการด่วนพิเศษหนึ่งสามนะฮะซึ่งยังไม่มา มาดูป้ายกันเลยเราสามารถดูป้ายได้ อ่า ตอนนี้หนึ่งสามเสียเวลามาเยอะนะครับนะ หนึ่งสามตอนนี้นะฮะเสียเวลามา เก้าสิบนาทีกว่าครับผม ตีซะว่าชั่วโมงเต็มๆเลยอะนะครับหนึ่งชั่วโมงเต็มๆเลยนะฮะที่เราล่าช้ามา ล่าช้าตั้งแต่ต้นทางแล้วนะครับ นี่เป็นรถด่วนพิเศษหนึ่งสี่นะครับบอกก่อน รถด่วนพิเศษหนึ่งสามหนึ่งสี่ จะไม่จอดนะครับ นะจะไม่จอดรับส่งผู้โดยสารจริง แต่สาเหตุนะครับ ที่จอดเนี่ยเพราะว่าเป็นการรอหลีกกันเฉยๆ นะครับ ถ้ามีการจอดเนี่ย เอ่อ ต้องมีไม่ใช่ต้องมีขออภัย นายสถานีจะประกาศเอง นะครับ <coughs> อ่า นี่นะฮะเหมือนสีใหม่เลยเหมือนสีใหม่เลยสุดยอดมากอ่ารถนอนแนววูหนึ่งคันฮะ ส่วน สองพ่วงท้ายน่าจะเป็นชั้นสาม นะฮะ ปกติแล้วเนี่ยรถด่วนพิเศษหนึ่งสามหนึ่งสี่เนี่ยจะไม่มีการพ่วงชั้นสามเลย นะครับ เป็นขบวนเดียวในสายเหนือจริงๆที่มีตู้เสบียงแบบปรับอากาศ ก่อนที่จะเป็นแบบพัดลม และก่อนที่จะถูกยกเลิกไป นะครับ ไม่มีการพ่วงชั้นสามจริง นะครับ แต่ว่าปัจจุบันมันเปลี่ยนไปแล้ว นะฮะ ก็เลยพ่วงชั้นสามมาหนึ่งคันบ้างสองคันบ้างนะครับ แต่ก็ยังคงเรียกว่ารถด่วนพิเศษเหมือนเดิม นะครับ รถด่วนพิเศษต้องความเข้าใจก่อนนะครับว่าจะมีเฉพาะแค่รถนอน ปรับอากาศแน่นอนชั้นสองกับชั้นหนึ่งเท่านั้น นะครับ แต่ ไม่รู้นะครับว่าต้นตอเนี่ยทำไมหนึ่งสามหนึ่งสี่ถึงพ่วง รถนั่งชั้นสามพัดลมมาด้วย นะครับ บางวันก็ชั้นสามหนึ่งคัน บางวันก็ ชั้นสามหนึ่งรถนั่งชั้นสองพัดลมหนึ่ง อย่างละหนึ่งคันอย่างนี้เป็นต้นนะครับ อ่า นี่นะฮะ ที่อยู่ข้างหลังหนึ่งสี่นะครับคือขบวนหนึ่งศูนย์ยังไม่มานะครับ หนึ่งศูนย์จะเป็นเที่ยวสุดท้ายของวันนะครับที่ผ่านชุมแสงอ่า ด่วนห้าหนึ่งก็เช่นกันไม่รู้จะรอไหวไหม นะครับ รถเสียเวลามาทุกขบวนเลยวันนี้ ตั้งแต่ขบวนเก้ามานะฮะ นะ เราหมุนไปหมุนมานะฮะโอเคหนึ่งสามกำลังมาครับผม เริ่มเห็นแสงไฟแล้ว ก็ ยังไม่ใช่หนึ่งศูนย์เจ็ดนะฮะ หนึ่งสามมาก่อนหนึ่งศูนย์เจ็ดจริงครับผม นะ ก็เป็นการมาเจอกันนะฮะสองพี่น้อง ระหว่างหนึ่งสี่กับหนึ่งสาม น้อยมาก หาชมยากด้วยซ้ำ นะครับ ที่หนึ่งสี่กับหนึ่งสามจะไปเจอกันได้ที่ชุมแสงเนี่ยในเวลากลางคืนเนี่ย ตีหนึ่งกว่าๆเนี่ยนะครับหาชมยากมาก นะ โอเค หนึ่งสามกำลังเร่งเครื่องมานะครับอ่า หนึ่งหนึ่งศูนย์เจ็ดรู้สึกว่าเหมือนกำลังจะอยู่ข้างหลัง นะครับแต่ไม่รู้ว่าตอนนี้รถอยู่สถานีไหนแล้ว นะครับ นะ โอเค รถไฟไทยนะครับอ่าก็ ไม่ได้แย่เสมอไป นะครับ หลายคนชอบคิดว่ามันแย่ แต่ความจริงแล้วมันไม่ใช่เลย นะครับ ถ้าคุณไม่ลองเปิดใจอ่ะ คุณไม่มีทางรู้หรอกครับว่าการเดินทางด้วยรถไฟอ่ะมันเป็นยังไง นะครับ คุณอาจจะชอบต่างประเทศก็ได้รถไฟอ่ะ แต่ผมชอบทั้งต่างประเทศแล้วก็ประเทศไทยด้วย นะครับ อ่ะเดี๋ยวให้ดูป้ายอีกรอบนึง ไม่จะเห็นไม่ชัดนี่เห็นชัดหน่อย อ่า โอเค ไม่สามารถขึ้นไปได้ครับผมนอกจากว่าเราจะขอนายสถานีตีตั๋วขึ้นไปจริงๆนะครับ อ่า โอเค ก็ เปิดไฟมาแล้วฮะขบวนหนึ่งสาม อ่าหนึ่งสามนะฮะไม่ใช่หนึ่งศูนย์เจ็ด อ่า โอเคไฟเขียวรถผ่านครับผม อ่า หนึ่งศูนย์เจ็ดยังไม่มานะครับ ตอนเดียวเสียเวลามาเยอะมาก ขบวนหนึ่งสามเนี่ยเสียเวลามาเยอะมากนะครับ ไม่รู้ว่าผ่านชุมแสงไปเนี่ยจะล่าช้าเก้าสิบหรือแปดสิบกว่ากันแน่นะครับเพราะเวลามันไม่แน่นอน นะฮะ ผมอาจจะบอกอะไรคลิปนะฮะอาจจะไม่ได้พิมพ์บอกนะฮะเดี๋ยวดูอีกทีนึง โอเคมาแล้วฮะด่วนพิเศษหนึ่งสามกรุงเทพเชียงใหม่ ล่าช้ามา หนึ่งชั่วโมงเต็มอ่ะ เก้าสิบนาทีกว่า นะครับ อ่า ด่วนพิเศษหนึ่งสามนะฮะไปจอดทิ้งที่พิจิตรพิษณุโลกอุตรดิตถ์ศิลาอาสน์ เด่นชัยบ้านปิ่นนครลำปางขุนตาลำพูนและเชียงใหม่ อ่า QSY ห้าสองศูนย์เก้ามาเจอกับ QSY หมายเลขอะไรฮะ อ่า ห้าสองหนึ่งสี่ โอ้คนเยอะมาก รอนแนวูหนึ่งคันจัดไป อ่า โอเค ไปจะสวยงามฮะขบวนหนึ่งสาม มาต่อที่หนึ่งสี่ฮะ หนึ่งสี่นะครับ <coughs> หลังจากที่เอ่อต้องพูดเสียงดังนิดนึงฮะพูด เบาไม่ได้ต้องพูดเสียงดังโอเค โดดพิเศษหนึ่งสี่นะครับ พอจากชุมแสงไปแล้วเนี่ยจะไปเจอหนึ่งศูนย์เจ็ดต่อ เจอหนึ่งศูนย์เจ็ดไม่พอไปเจอด่วนห้าหนึ่งอีกนะครับ อ่า โอเค ออกไปนะฮะขบวนหนึ่งสี่ เมื่อกี้ก็เป็นหนึ่งสามนะฮะ ก็ หนึ่งศูนย์เจ็ดยังไม่มาถึงนะครับยังมาไม่ถึง อ่า รถนอนแนวหนึ่งคันจัดไป อ่า ตั๋วโดยสารน่าจะแพงอยู่นะครับนะเพราะว่ามันเป็นเตียงล่างกับเตียงบนนะครับ เดี๋ยวพนักงานเขาจะปลุกเราเองนะครับบน ตู้รถนอนเนี่ย <coughs> เขาจะปลุกเราเองเลยถ้าถึงสถานีกรุงเทพเมื่อไหร่เขาจะปลุกเมื่อนั้น ก่อนถึงสถานีกรุงเทพนะอย่างเช่นชุมทางบางซื่อเขาจะปลุกเลย อ่า ออกไปอย่างสวยงามฮะขบวนหนึ่งสี่ นี่นะครับชั้นสามพ่วงท้ายสองคัน อ่า ก็ไม่รู้นะครับว่าต้นตอเนี่ยทำไมต้องพ่วงชั้นสามมาด้วย โอเค ออกไปสวยงามครับผมขบวนด่วนพิเศษที่หนึ่งสี่แล้วก็เมื่อกี้หนึ่งสามที่ผ่านไป เดี๋ยวไปเจอกันตอนหนึ่งศูนย์เจ็ดฮะจะเสียเวลามากี่นาที ตอนนี้เจ็ดสิบกว่า หนึ่งศูนย์เจ็ดฮะไปละ